ถ้าเล่นเวทแล้วยังมีพุงหมาน้อยนะครับ แสดงว่าการเล่นเวทของเราเองเนี่ยกับการพัฒนาของมวลกล้ามเนื้อเนี่ยมันยังไม่มากพอ เพราะถ้าเกิดสมมุติว่ามวลกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมามากพอ มันจะเกิดการดึงไขมันส่วนเกินหุ่นของเราเนี่ยมันจะลีนขึ้น แต่ในบางครั้งเองเนี่ยการเล่นเวทเทรนนิ่งของเราเองเนี่ยเรารู้สึกว่าเราได้เล่น เรารู้สึกว่าเราได้เล่นก็คือพูดง่ายๆเลยก็คือมันไม่มีระดับความหนักที่มันมากพอ เรารู้สึกว่าเนี่ยเราเล่นแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเวลาผมเห็นคนไปเล่นฟิตเนสนะครับสมมติเล่นเนี่ยเล่นเครื่อง ถ้าผมเห็นเขายกกันแบบสบายๆอย่างนี้นะผมจะบอกได้เลยว่าอันเนี้ยคือการเล่นเวทแต่มันไม่หนักพอ การที่เราจะเล่นเวทนะครับและให้มันเกิดการพัฒนาของมวลกล้ามเนื้อก็คือจำนวนครั้งจำนวนเซตและน้ำหนักต้องสอดคล้องกัน มันจะต้องเกิดอาการหมดแรงในครั้งสุดท้ายของแต่ละเซตมันจะต้องหมดแรงพอหมดแรงเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยแล้วเมื่อเราเล่นย้ำเล่นย้ำเล่นย้ำมันจะเกิดการฉีกขาดระดับไมโครพอเกิดการฉีกขาดระดับไมโครเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยพลังงานที่เรากินเข้าไปนะครับสารอาหารต่างๆที่เรากินเข้าไปปริมาณโปรตีนที่เรากินเข้าไปมันจะเกิดการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ เมื่อเราเล่นเวทแล้วแล้วกล้ามเนื้อไม่พัฒนานะครับเราสันนิษฐานได้เลยว่า 1 เราเล่นเวทได้ไม่ถึง 2 โภชนาการเราไม่ถึงนะครับและวิธีการดูอีกอย่างหนึ่งนะก็คือเราอะมีเรี่ยวมีแรงในการเล่นเวทที่เพิ่มมากขึ้นไหมถ้าเราไม่ได้มีเรี่ยวไม่มีแรงในการเล่นเวทที่เพิ่มมากขึ้นแสดงว่ากล้ามเนื้อเราไม่ได้แข็งแรงหรือเราไม่ได้เพิ่มน้ำหนักที่มันเกิดการท้าทายของกล้ามเนื้อที่เพิ่มมากขึ้น